ค่ะไปต่อกันที่จังหวัดเชียงรายกันบ้างค่ะช่วงที่ผ่านมานะคะอากาศเย็นค่ะคุณเป้คุณคนนะคะก็แห่ไปรับอากาศหนาวกันเยอะแยะเลยนะคะสำหรับใครที่พลาดงานเชียงรายดอกไม้งามค่ะยังมีโอกาสนะคะไปจนกระทั่งถึงปลายเดือนนี้เลยนะคะค่ะกับงานดอกไม้งามภายใต้โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงศิลปะวัฒนธรรมประเพณีและภูมิปัญญาท้องถิ่นนครเชียงรายโดยเทศบาลนครเชียงรายนะคะซึ่งในปีนี้ค่ะการจัดงานเทศกาลเชียงรายดอกไม้งามเนี่ยจัดเป็นครั้งที่ 19 แล้วนะ
อืม โอ้ อื ม ครับ
โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 29 ธันวาคม 2565 ไปจนกระทั่งถึงวันที่ 29 มกราคม 2566 นะคะณสวนตุงและโคมนครเชียงรายผู้ที่ชื่นชอบดอกไม้สวยงามนะโดยเฉพาะพวกดอกไม้เมืองหนาวนะอย่างเช่น
อืม โอ้โฮ
ดอกไฮเดรนเยียดอกทิวลิปดอกลิลลี่ดอกไลเซนทัสนะคะแล้วก็ดอกไม้อื่นๆรวมไปถึงสินค้าโอท็อปและกิจกรรมอีกมากมายบอกเลยว่าห้ามพลาดนะเพราะท่านผู้ชมก็จะได้ชมดอกไม้สวยๆงามๆถ่ายรูปลง
สวยมาก โอ้โฮ สวยจริง
IG ก็ได้นะ
ๆนะถ่ายรูปสวยนะ
ดูสิดอกสดมากเลยอ่ะ
โอ้ก็เรียกว่ายังเป็นหน้าของการท่องเที่ยวอยู่นะครับเป็นช่วง
ค่ะ
High Season โดยเฉพาะภาคเหนืออากาศก็ยังคงเย็นต่อเนื่องนะครับแล้วก็งานเทศกาลดอกไม้เนี่ย
ค่ะ
จะไปถึงสิ้นเดือนเลย
ใช่แล้ว
29 มกราคมนะครับ
ใช่ค่ะ